มามื้อนี้ก็คือทางบ่าวนะนี่ก็อยากจะมาแจ้งพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกคนเนาะ ที่กำลังติดตามรับชมอยู่พี่น้องเนาะ ก็คือทางบ่าวนะนี่ก็สิได้เดินทางไปทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย เร็วๆ นี้แหละพี่น้องเนาะ ก็แต่ว่าทางมือถือบ่าวนะตอนนี้ก็คือติดต่อเนาะ คือทางหมู่เพื่อนทางเฟซบุ๊กนี่ก็ติดต่อบ่ได้พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าเป็นหยังพี่น้องเนาะ คือช่วงนี้ก็ทางโทรศัพท์เนาะ เบอร์ลาวของเฮานี่ก็เพิ่นให้ลงทะเบียนช่วงนี้ก็พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็แต่ว่าทางเฮานี่ก็ไปลงแล้วพี่น้อง ก็ยังบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย ก็บ่ฮู้ว่าเป็นสาเหตุย้อนหยัง ย่างมาได้ไหม เอ้า มาแต่ไส มาแต่โรงเรียนบ่ลูก ลูกสาวคนสวย สบายดีป้าลุงเนาะ สวัสดีค่ะ จ้ะ ไป สบายดีดู นะ ป้าลุงเบิ่งอยู่ สบายดีดู สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า คุณลุงจ้ะ ลูกสาวคนสวย ไปเรียนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ไปโรงเรียน ม่วนบ่ไปโรงเรียน แต่เก่าก็อยู่บ้านอยู่เฮือนนำพ่อแหละพี่น้อง ก็บ่ได้ไปทางใด ทางบ่าวนะก็เอาลูกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าภาคเที่ยงมื้อนี้เนาะ คาบแลงหรือว่าเพิ่นก็ไปโรงเรียนนำแม่เพิ่น ทางบ่าวนะก็อยู่เฮือนนึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย นึ่งข้าวเป่าไฟ ทางบ่าวนะนี่ก็ได้นี่นะ กำลังขึ้นอายตวดๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ใกล้จะได้ช่วยแล้ว โอ้ แม่มินตา แม่มินตาคนสวยจ้ะ
สบายดี สบายดี
สบายดีพี่น้อง ว่าสิไปเที่ยวฝั่งไทยปะน้องมินตาพี่น้องเอ้ย ยังเป็นไห้อยู่เดี๋ยวนี้ บ่ฮู้ว่าสิไปปะได้หรือบ่ ควันไฟเนาะ ไปบ่
เป็นหน้าไปเอาแม่เฒ่ากันเด้อ
ไปเอาตะเวนเถอะ
เอาแม่เฒ่าก่อน หาฮอดพักไปเด้อ
แบ้น่ะอัดบ่ได้อยู่ โตนลงเบิดมื้อวาน
ไม่ได้สบาย
ยังแต่แบ้แม่เดียวบ่ลงคืน
เหลื่อมมันกล้องกันก็ได้
เหลื่อมบ่
เหลื่อมตา
ภาพมันหมองเนาะ ปีใหม่ไปเขาดาวทางใดปีใหม่นี่
เขาอยู่บนนอนนะมินดาเนาะ
เขาอยู่บนนอน
เขาอยู่บนนอน
เขาบนนอนบ่แม่นเขาดาวต้น ไปเที่ยวบ่มินไปบ่นะ <coughs> สบายดีป้าลุงแม่คันอยากไปเที่ยวนะ
ไปหน้ากันเด้อ ไปหน้าก่อน
อยากไปน้ำ ไล่ไก่เขาคอกนะได้มินเลย ปีใหม่บ้าฮอดแล้วพัดเปลี่ยนฤดูกาล ปีใหม่นี้ว่าสิลงไปทางฝั่งไทยพี่น้องเลย สิข้ามโค้งปีใหม่นี่ อันนี้ก็สิ ไป อุบลพี่น้องเลย สิพาแม่มินตาเพิ่นไปน้ำกันพี่น้อง ทางแม่มินตาเพิ่นก็บ่เคยไปจักเทื่อเนาะหรือคือทางบ่าวนะนี่ก็ ไปกันแต่โดนแล้วพี่น้องเลย ก็ แต่ข้าวเป็นนมเนาะ จนปัจจุบันนี้ก็คือสิปีใหม่นี่แหละพี่น้องก็สิได้เดินทางไปอีกเทื่อนึง นี่ก็ สิไปงานสู่คอพี่น้องเอ้ยสาวลาวบ่าวไทยนี่แหละพี่น้องเนาะอันนี้ก็จังใดก็รอติดตามรับชมกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าสิเป็นมื้อใดแท้เนาะอันนี้ก็ ทางบ่าวนะก็สิบ่พาบอกเนาะไว้เซอร์ไพรส์พี่น้องเอ้ย ก็เร็วๆนี่แหละปีใหม่เนาะ แต่ว่าเป็นมื้อใดอันนี้เราก็ยัง บ่ได้ บอกเนาะอันนี้ก็รอติดตามรับชมนำกันพี่น้องเอ้ยนับมือถอยหลังได้เลยเนาะ แต่ทางเรานี่ก็บ่ได้ลงคลิป2 มื้อ 3 มื้อแล้วเนาะ เพราะว่าก็บ่ค่อยสบายทาง เราเองนี่ก็เนาะ เพราะว่า หนักๆหัวอยู่ตอนนี้กับพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ก็อากาศแปรปรวน หนาวลมแรงทางบ้านบ่าวนะพี่น้อง แต่ว่าทาง ฝั่งไทยนี่เป็นแนวใดหนาวคือกันอยู่บ่เนาะเนาะ ทางกรุงเทพนี่คือสิบ่หนาวดอกพี่น้องเพราะว่าบ่าวนะก็เคยไปอยู่กรุงเทพก็ ปี 2 ปีพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย จนกระทั่งมา อยู่กับเมมินตาเนาะ ตอนนี้ก็ เป็น10 กว่าปีแล้วพี่น้อง ก็สิได้ไป ในเร็วๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็สิตื่นเต้นอีกเทื่อนึง เพราะว่าบ่ได้ไปแต่โดนแล้ว ไปเคาท์ดาวน์อยู่ทางฝั่งไทยพุ่นแหละเนาะ อันนี้ก็ได้ พี่น้องเอ้ย คือทางเฮานี่ก็บ่ได้อันถ่ายทำเพิ่นตอนนี้ เพราะว่าทางเพิ่นนี่ก็ยังทำพาสปอร์ตอยู่พี่น้องเอ้ย ทางเพิ่นนี่ก็สิไปอยู่เนาะ ไปอยู่ทางฝั่งไทย ไปอยู่นำแฟน ไปอยู่นำผัวเนาะ เว้าภาษาบ้านเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางอ้ายเพิ่นนี่ก็มาลาวนี่ก็สิมายากหั้นนะพี่น้อง คือทางเพิ่นนี่ก็ต้องมีใบทะเบียนสมรสอีหยังจั่งสิมาได้เนาะ ทางอ้ายเพิ่นนี่ก็ต้องทำงานหาเงิน ทำบัตรสปอร์ต หรือว่าทำใบทะเบียนสมรสพี่น้องเอ้ย อีก เพิ่นจั่งสิได้มา แต่ตอนนี้ก็สิให้ทางผู้สาวหรือว่าทางเมียเนาะ ไปอยู่นำเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือเพิ่นนี่ก็คือสิฮักกันจริงเนาะ ทางผู้สาวเพิ่นนี่ก็สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ หลายๆ คู่นี่มานี่แบบว่า คือบ่าวนะเว้าเนี่ยพี่น้องเอ้ย บ่สมหวังจักคนเนาะ แต่ทางคู่นี้นี่รอลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ สมหวังหรือผิดหวัง อันนี้ก็รอติดตามรับชมนำกันพี่น้อง ทางเฮานี่ก็สิได้ไปร่วมงานนำเพิ่นคือกันพี่น้องเอ้ย พอดีเป็นช่วงปีใหม่พอดีเนาะ ก็ถือว่าสุดยอดแหละพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงปีใหม่นี้สิเป็นช่วงคนทำงานนี่หยุดงานอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย หลายๆ เนาะ หลายๆ คนทุกประเทศว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย ทุกคน นี่ก็เป็นบางคนที่ว่าบ่ได้หยุดเนาะ อันนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางไทยเพิ่นนี่น่าจะหยุดหลายที่สุดพี่น้องเนาะ ตามที่บ่าวนะไปทำงานที่ผ่านมาเนาะ เทศกาลปีใหม่ก็ถือว่าได้หยุดกัน 2 หรือ 3 วันพี่น้องเนาะ บางคนนี่ก็เป็น 10 เป็นอาทิตย์นะพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นบางเจ้าเนาะ นี่ก็เป็นบางงาน แต่ว่าทางงานบ่าวนะไปเมื่อก่อนนี่ก็เป็นงานขัดแหวนพี่น้องเอ้ย จิวเวลรี่เนาะ จิวเวลรี่ หรือว่างานขัดนี่แหละพี่น้อง เป็นช่างแต่งพี่น้องเอ้ย เป็นช่างแต่งขัดแหวนพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องเนาะ ทางบ่าวนะนี่ก็ออกมาบ่นมาจ่มหลายแล้วมื้อนี้ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นกำลังแฮงใจให้ทางช่องของเฮาเนาะ ทางบ่าวนะพี่น้องเอ้ย ต่อจากนี้ไปทางบ่าวนะก็ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี